เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ได้รับความสนใจมากจากสื่อ และประชาชนกับการลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พร้อมผู้ว่าสระแก้วเพื่อตรวจสอบพื้นที่อันตรายและเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ความรุนแรงของการรุกล้ำชายแดนและความสำคัญของการคืนความปลอดภัยให้ประชาชน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลโทวรยศ เหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และคณะผู้แทนหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดนโคกสูง เพื่อตรวจสอบพื้นที่อันตรายและติดตามความคืบหน้าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่นี้ พื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่แนวชายแดนไทย กัมพูชา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดการรุกล้ำและสู้รบในช่วงหลายสิบปีก่อน ทำให้มีความสำคัญในการคืนความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ แม่ทัพภาคที่หนึ่งตรวจสอบพื้นที่และเก็บกู้ทุ่นระเบิด แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้รับฟังการบรรยายสรุปจากเจ้าหน้าที่ทหารกรมทหารช่างเกี่ยวกับการปฏิบัติงานในการเคลียร์พื้นที่ทุ่นระเบิด และได้รับรายงานสภาพจากพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง ที่อธิบายวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการกั้นเขตเพื่อเก็บกู้มีขนาดราว หกสิบ ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่า บ้านกำนันลี ที่เคยเป็นฐานทหารของกัมพูชาในช่วงสู้รบเมื่อหลายสิบปีก่อนปัจจุบันฝ่ายความมั่นคงได้เข้าดำเนินการตรวจสอบ และเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในลำดับต่อไป แม่ทัพภาคที่หนึ่งและคณะยังได้ลงพื้นที่ต่อเนื่องไปยังจุดที่สองซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับบ้านหนองหญ้าแก้วพบว่ามีพื้นที่ประมาณ หกสิบสี่ ไร่ถูกชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอาศัยอยู่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน มีแนวสแลนดำกั้นเป็นแนวแบ่งพื้นที่ชัดเจน ซึ่งถูกระบุให้อยู่ในแผนปฏิบัติการของหน่วยงานด้านความมั่นคง เพื่อดำเนินการทวงคืนพื้นที่ตามขั้นตอนของคณะกรรมการชายแดนไทย กัมพูชา ความคิดเห็นของแม่ทัพภาคที่หนึ่งและผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อเร่งรัดการดำเนินงานของหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิด ให้เป็นไปตามแผนและยืนยันว่ากองทัพบกจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนสามารถกลับมาใช้พื้นที่ทำกินได้อย่างปลอดภัย เราต้องการให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลและกองทัพไม่ได้นิ่งนอนใจทุกตารางนิ้วของพื้นที่ชายแดนจะต้องปลอดภัยก่อนประกาศคืนให้ประชาชนแม่ทัพภาคที่หนึ่งกล่าวย้ำร่วมมือสร้างเขตปลอดภัยถาวร นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วระบุว่าจังหวัดได้บูรณาการร่วมกับกองกำลังบูรพาและหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่หลังการเก็บกู้เสร็จสิ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้อย่างยั่งยืนในด้านการเกษตรการอยู่อาศัยและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การคืนพื้นที่ให้กับชาวบ้าน นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ลงพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเพื่อมอบที่ดินให้กับนายสมพงษ์วงชมพูและนางสมปองเพชรจิตจำนวน สิบสี่ ไร่ต่อแปลงซึ่งทางทหารได้ตรวจสอบทุ่นระเบิดเรียบร้อยแล้วและส่งคืนให้กับเจ้าของ เบื้องต้นชาวบ้านทั้งสองคนบอกว่าจะเข้าไปทำการเกษตร ในพื้นที่นี้อีกครั้งและขอบคุณทหารแทนชาวบ้านทุกคนเพราะไม่ได้เข้าพื้นที่มานานเกือบ สี่สิบ ปี แต่ที่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่าง ความคิดเห็นของคนในสังคมกับการดำเนินการของกองทัพบก และรัฐบาลในการคืนความปลอดภัย ให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนนี้ไม่ได้เป็นเด็ดขาดแต่มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปบ้างมีผู้สนับสนุนและมีผู้คิดว่ายังคงมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่ถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการนี้ก็อยากให้เสนอความคิดเห็นให้เห็นชัดเลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันในกลางคนกันเถอะ